ผอ. เขาจะ
อ้าว
ภาพ
เอาผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้จะมาฟังชีวิตของ
อะไรนะ
ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ชุดนี้คือ
ชาญชัย
ชุดที่สอง
หัวหน้า ชุดนี้คือ
ทีม
ชุดทีม
LED
LED นะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อ
ชื่อชาญชัยครับ
มาจากไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ดเสลภูมิครับ
โอ้ครับ เป็นทีมที่เข้มแข็งนะครับ สู้ไหมครับ สู้ไหม สู้มาก สู้มาก
ครับ
อดีตเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
ไหมไทยครับ
โอ้ อยู่กับไหมไทย 5 ปี แล้วก็เป็นคอนวอยทุกอย่าง
ครับผม
โอ้ สุดยอดจริง ๆ นะครับ
รายได้เอาทุกอย่าง ขอให้เป็นรายได้
ดูแล้ว น่าเชื่อถือนะครับ ขนาด อย่างนี้ยังสู้งาน ฝากทุกๆ คนนะครับ ถ้าสู้งานแล้วไม่จนใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
มีเงินมีงาน
โอ้
เราต้องเดินหางาน ไม่ใช่งานมาหาเรา นอนอยู่บ้านได้ตังค์ โอ้ย คนไทยเป็นง่อยหมด
ชื่นชมนะครับ ชื่นชม จะติดตามอยู่
สู้ครับ
ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจนะครับ มาลัยน้ำใจได้เลยนะครับ ให้กับชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่สู้มาก ผมดูงานนี่จออย่างน้อย 150 จอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องใช้เวลานานไหม
นาน 3 ชั่วโมงก็อยู่
ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นน่าเห็นใจมาก
เยอะ
เวลาลงเนี่ยบ่ายๆ ร้อนก็ร้อนถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้ ต้องสู้กลางแดด
ร้อนก็ร้อน
ขอชื่นชมครับ ชื่นชม อยากให้พี่น้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือชีวิตคนสู้งาน
ชีวิตของทีมเบื้องหลัง
ชีวิตของทีมเบื้องหลัง
เวลามองข้างหน้าสวยงาม แต่เบื้องข้างหลัง โอ้โห สุดยอด ความลำบาก
<laughs> ชีวิตเบื้องหลังเนี่ยต้องไป วันหลังต้องไปตามชีวิตเบื้องหลัง
ใช่
วันหลังผมจะไปติดตามชีวิตเบื้องหลังของทีมจอ
ใช่ ต้องไปดูเวลาเขาทำงานตอนเบื้องหลังครับ ประมาณบ่าย 3 ไปเลยครับ บ่าย 3 โมง 4 โมง
ทีมจอเดี๋ยวจะ
ครับ จะได้รู้ว่า
ไปถ่ายเบื้องหลัง
เขาทำยังไง เขาลำบากขนาดไหน
ทีมจอความลำบากนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น FC ทุกคนนะครับ ถ้ามีมาลัยน้ำใจ ก็ฝากกับทีมจอและทีม
ทีม LED
หลังบ้านที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ความสำเร็จของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่เห็นเวทีสวยงาม อลังการก็บุคคลท่านนี้แหละครับ ที่ช่วยดูแลทุกอย่าง FC นะครับ ที่เห็นสวยงามเนี่ย เบื้องหลังนี่ลำบากไหม
นี่นะครับ
ลำบากมากนะครับ
แต่เราก็ต้องสู้ เพราะเราได้มา เราคิดจะมาอยู่จุดนี้ เราต้องคิด เขาบอกแล้วไง บอสโจเขาบอกว่า นึกถึงตอนที่มา อยากมา นึกตอนที่เราอยากมา ก่อนที่เราจะออกไป เราต้องนึกถึงตอนที่เราอยากมา เนี่ย ผมอยากมาจนมาเลยนะ ผมอยากมา ผมมาคนเดียวนะ เสื้อผ้าชุดเดียว มาซื้อใหม่นี่ ซื้อใหม่หมดเลย มาเสื้อผ้าชุดเดียว กางเกงตัวนั้น แล้วก็เสื้อขาวแค่นั้นแหละ
ติดตามอยู่
มาห้องที่นอนก็ไม่มี ผ้าเช็ดตัวก็ไม่มี อะไรไม่มีสักอย่าง
ไม่มีเสื่อผืนหมอน
บอสโจบอกว่า
เสื่อผืนหมอนใบก็ไม่มี มาเจออยู่ห้องเนี่ย อยู่ห้องที่เรานอนนี่มีเสื่อผืนหนึ่ง หมอนเขาเอาซ่อนไว้ข้างบน ก็เอาของเขามานอน ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่เสื่อผืนหมอนใบด้วย ไม่มีอะไรสักอย่าง มีชุดเดียว สบู่ยาสีฟันอะไรก็ไม่มี มาเพียวๆ เลย
บอสโจบอกว่า มีงาน
มีเงิน
มีเงิน
ใช่
ครับ แล้วสอนผมบอกว่า เขาทำได้ เราทำได้
ใช่
เป็นคติสอนใจที่ดี
ครับ
ผมก็จะสู้ไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ่ายทีมเบื้องหลังครับ ทีมเบื้องหลัง
ว่างๆ จะไปขอถ่าย
ครับ
ทีมเบื้องหลังนะครับจะไปขอ
ใช่ ไปหาบ่าวตุ้ย
อนุญาตบ่าวตุ้ยนะครับ
ใช่
ถ่ายทีมเบื้องหลังให้ FC ดูนะครับ
ครับ ใช่ใช่
อันนี้
ไม่ไลฟ์ ไม่ไลฟ์
อันนี้
บ่าวตุ้ยไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้ งานหนักมาก
อันนี้คือท่านหนึ่งที่สู้
ผมไม่ค่อยได้เข้าไปหรอก เพราะว่าเขาช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้รู้จอ เพราะติดตั้งเสร็จเขาก็เป็นดู จะมีคนดูแลอยู่ อาภพ บ่าวตุ้ย แล้วก็ไอ้เจมส์ เจมส์เนี่ย เจมส์ที่
พบที่มีหนวดอะนะ
ใช่ นั่นแหละเขาดูแล
พบเขาดูไฟ
เขาดูระบบอะไร
เขาดูระบบ ดูไฟ ดูไฟ ดูจอใช่ไหม
ใช่
ส่วน
เพราะผมติดตั้ง
ส่วนมิกซ์เสียงอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ยังไม่รู้ใครเลย มีเพิ่งมาใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าใครมิก ตอนนี้อาจารย์มอสมาช่วยอยู่ มอส มอสระบบ
คนที่ชัยภูมิ
เขาคนที่ไหนไม่รู้
ชัยภูมิ
แต่มาไม่ต้อง